สบายดีพี่น้องบนสุขุเนาะสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้เขามาหาครอบครัวแม่ลูกหาหรือว่าสาวนวลแหละเนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยว มาเป็นสะ สะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
เบิดครบบ่มื้อนี้เบิดหาแล้วแม่นบ่
อยู่ครบทีม ใส่ส่งเลยเด้อ
เออหน่อยเบิ้ง
บ่อนนอนอู้ลูกเพิ่นก็ดิ ใครอยู่หมอนอนกันหมอนอนหมออยากแอบ โอ้บ่อนเนี่ยบ่อนอยู่บ่อนเศร้าแล้วกับพี่น้องเอ้ย สุดอิหยังก็ <laughs>
อลังการ
คือบ่ออก คือบ่ออกแล้วลักอันนี้นะมัน คือสีเตาอบคักเนาะ อุ้ย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่อยู่บ่นอนเหมือนกันขาดนั่นแหละเนาะนี่เนาะ
ผมบอกที่บอกจะพี่น้องเด้อ บอกต้องอยู่
ไปเล่น
ฮะ
ว่ามาน้องไปเล่นนะ
เป็นว่า
เออ กะยาแล้ว กันบ่อยู่แล้วกะยา
เอานวล สาวนวลนะโอ้มา เอามากันเปิดที่เก่าไปเลยเนาะ
หอน
บ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่มื้อนี้
ไปขุดกิโลหากันมา
ผู้รักผู้ใหญ่
ได้บ่
ใจดีใจบุญเป็นอะไรเนาะมื้อนี้ก็ดีเนาะ
โอ้คุณจิรอได้หลายอยู่
นำชาวบ้านชาวบ้านอะไรพี่น้องเลยเนาะ
อ่ะสบายดี
เรื่องโอนมาสบายดี
โดยสบายดีสบายดีครับ
อยู่กันครบมื้อนี้ว่าซั่นเนาะ
สบายดี
ใครอยู่ลูกนอนเนาะ
ก่อนอื่นก็ต้อง
ยายอย่าฮื้อคือเด้อ
นี่เฮ็ด
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอ้ย
คือคือบ่ใส่ส่งเนี่ย
เฮ็ดแน่นี่
เป็นเนาะ คือ
ใส่ซองที่น่ะ
ซอนสี่เน้นอุดรรีสอร์ทจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฉันละจะอย่านั่นขึ้นมาเด้อ
มาเรามาเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้
เอาส่งให้น้อง
เนาะ เออหมอนี่มาแล้ว นี่ฮักก็เห็นหมอนี่ครั้งแรก
ไผ
หัวลายกำข่ายอยู่ไปนอนในโพนบ่บังหำ
ไปขุด
หึ
เป็นคุณจิรอ
หากมาวังนึง
เออจะพอจังมีแต่ขี้ต้มในหัวเข่าหัวเข่าเนาะ
ไปนอนในโพนบ่
นุ่งทองมานุ่งอยู่พี่
ไปนุ่งส่งไปนุ่ง
ไอ้นุ่งทรงก่อนลูกนะ
เอาไปลงส่งไปลงส่ง
นุ่งส่งไป
สบายดีด้วยครับ
สวัสดี
เอ้ยสบายดีว่าซั่น
นั่งลงพี่
ไผตัดถั่วลายให้นะ
อาย
อืมอ้ายตัดให้
โอ้ย
อืม
หมอนี่เป็นคนตัดให้นะ
คนละว่าขี้ดินบ่แม่นเนาะ
สบายดีบักอ้าย
สวัสดี
โดย ชื่ออ้ายกับบักอ้ายพี่น้องเอ้ย
สาม สี่เออเนาะ
สี่ทั้งผู้ดู
แม่นแม่นแล้วเฮาคนที่เฮาบ่เห็นเนาะ
หมอน่ะบ่มา
มาแล้วไปลิง
เอาขนมนี่
ไปเล่นบ่หมอน่ะ
ไปเลย
นั่งดี
มาแต่ขุดกิโลนึง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเข่านะสั้นข้างขึ้นมึงดูหัวเข่านะ
เป็นประตุม
เออ
เป็นตุ่ม
เป็นตุ่มหักเศร้าแล้วมั้ง
ไปเท่าคุดจีหล่อบ่
ห่วยหัวเข่าอันคุเลยเด้ไปขุดที่เรา
หมอนี่คือกันกับหมอหนึ่งนะ
หมอบ่อยู่นะบ่
แม่น
หมอไปเล่น
โอ้ย
แม่นี่ไม่ให้ดู หมอไปเล่นน่ะซื้อหยังเกาะหมอน่ะ
จอย
จ้อย
หมอนั่นละว่าหนึ่งเขาหนึ่งงานนะ
เออ
โดย
เป็นไง
หมอนั่นแหละ ที่คอยว่าหมอนี่ทรงสิดื้อแท้ว่า
อ่า ลองคิดดูเพิ่นว่า
เออ
สลับกัน
จงสิว่าบ่ฟังแท้หมอนี่ว่า
มานั่นแหละเอาน้อง
จงสิหัวแข็งแท้หมอนี่ว่า
มาได้ตรงกันขาม
มานั่งเทิงเตียงสิบ่ดีบ่
อายาได้หนังหันกันยัง
ฮะ
นั่งนั่งใครก็นั่ง
อายาได้
นั่งรถ
นี่แหละสาวนวลลุงห้าพี่น้องเอ้ยลูกอีกผู้หนึ่งบ่มา
ไปเลย
คิดข่าวก็ยังมื้อนี่
กินข้าวกับ่ไข่
ไข
ไข่
ซื้อไข่
โดย
ไผไปหาไข่ให้น่ะ ซื้อบ่หรือว่า มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซอยเข้ามา
ซื้อ
นี่แหละแต่ว่า
ซื้อในห้างในซอง
เออ
มันสื่อเหตุงานมาเลยนะ
หน่อย
ฮ้านวันไว้ถ้วยไว้บ่วงเพิ่นเนาะนี่เนาะ
เออ ไผเหตุให้เจ้าอันนะ
ลุง
ลุงโอ้คนเดียวเหตุเอง
ขายแล้วบ่จีหล่อน่ะ
ขายเลย ได้เวลาฮะกี่ลอก
ขายอะไรใช่บ่
เออ ไปสวยไม่ค่อยไปสวยมันนี่
เออ เดี๋ยวยังบอกขายบอกขายอยู่ชื่อแล้วดอก
อ่า
บ่ขายแล้วสิซื้อซอย
คือขายไว้คือยังคือยังเห็นแม่ขายข้างนอกคุณเนาะ
ขายแล้วว่าซั่น
ไม่ค้าทั้งนอกฮะได้เอา
อืม
เขาเราได้พูดสิบสี่พัน
หมอ อิหยังอะน่ะ
ไปยี่สิบสี่พัน โอ้
หมอคั่วจีหล่อ
มาเคยกินแล้ว น้ำมัน
เจ้าหันไม้ออกมาดูหะสาวนวลเป็นนั่นไฟออกมาทางนี้ไม้น่ะ เออ อย่ามันมอด อืม เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะที่ว่าลำบากแล้วก็ทุกข์ยากลูกหลายคน นะ สำหรับ สาวนวลนี่ก็เด้อ
มือน่ะเห็นแบบบ่าวนะอยู่นี่แล้วก็ว่า บ่าวลาวบ่จอด <laughs> ว่าสิให้เลยกี่รอ
โอ
มือน่ะ
้
คอง
มันคำแล้ว
เต็มก็คองอะไรชงไปให้
โอ
ค่ำๆนะบ่
้
เออ
ข้อยก็ฟ้าวแน่มื้อน่ะ
พาให้เขาว่าเพิ่นไปเมื่ออะไรไอ้เพิ่นบ่ได้จอดไอ้ยะ
มาคำแล้ว เขาพาเมื่อเมื่อพาเมื่อรับลูก
แม่นพาเมื่อหามลูกมื้อน่ะ
พาเมื่อรับลูก
เออ
สามโมงแลงนี่ต้องฟ้าวเมื่อหามลูกได้ถ้าวัน
โดย
หันหันกันยังบ่ทันในมือนะฮะ
ธรรมดา
โดย ว่าสิให้เต็ม
เมื่อคำเด้
ทางมันโค้งแม่นบ่มื้อนั้นน่ะ
คลองอ่ะ ให้ให้เบานุ่งเพิ่น
บ่นะ
มื้อครัวขาดละว่า
บ่บ่บ่ มือทำมาส่งนางแดงหันเด้ แม่นบ่หรือคนละมือ
ว่าสิควักกะเป็นควัก <laughs> บ่ไปเลย
จังว่าลืม
โดย
ก็คิดว่ามือน่ะพอหารีบออกไปเลย
คือมีน้ำมานำอันเนี้ยมากันที่จังน้ำน่ะ
กันไก่บ่
บ่ให้คนถึงก็คาม
อ้าว
เออไผก็คือกุคาม
โดย
เด็กน้อยและหน่อมักปีนฮะ
เขามาอ้าวเขามาเอามาคามบ่
ขึ้น โดย
หรือแนวใด
คามหวานบ่นี่
มาคำหวานให้
โดย
โอ้ยเฉพาะมาคามหวานเด็กน้อยมักคือหยังนี่
ให้เก็บกันได้
เออ
คามหวานหมากใหญ่เนาะ
โดย
หัวซีนมันหลายได้นี่แซ่บเด้อ
มืดเขา
หมากใหญ่
เฮือนภายหลังน่ะคือเห็นเจ้าไปเล่นพี่น้องบ่
พี่น้องในบ้านนี่แหละ
บ่แม่นแบบ ละบ่าวละสาวลุงป้าอาในนี่บ่ หรือพี่น้องบ้านเดียวกัน
กันนะสาวอยู่หานะสาว อ่านำนะสาวแถวบ้าน
อืมเนาะ
เอ้ยน้องทั้งแม่
เอื้อน้องทางแม่
โดย
ไปเอามาก็ได้ค่ะ
เป็นได้ข้าวน้ำซ้ำปลา ยังมีอยู่มีกินติ
ยังมีอยู่บ่
โดย นี่
ยังมีอยู่เนาะ
อ๋อ
แน่มื้อนี้ข้อยก็ได้ข้าวมาให้นี่สิเอาอยู่บ่ซะคันว่ายังมี
เอา
เอาอยู่บ่
โดย
ได้ข้าวกระสอบน้อยหนึ่งมาให้มื้อนี้ บักอ้ายสิยกได้อยู่บ่หำยี่สิบห้าโลจะยกได้บ่
บ่ได้เด้อ
ได้
ได้บ่
ยังหน่อย
บอก
ได้
ได้สองห้าโลได้ตอนนั้นได้ยังได้
ได้แม่ว่าได้ว่าซั่น
แม่ว่าได้ลูกว่าบ่ได้
ลูกว่าบ่
เอาเลยเด้อ
ได้แล้ว
เสาหาโลได้บ่
หมอนี่ชื่อหยังเกาะ
สองห้าโล
ลืมเลย
สองคนหัวลาย
เต่า
เต้า
โดย
ที่แรกว่าสิให้ บักฮาไม้กับบักจอยอะไรพี่น้องเอ้ยชื่อจอยบ่หมอน่ะ
โดย
เออลองเบิ่งว่า
น้อย
สิได้บ่ ช่วยกันคนละข้าง ได้บ่อ้าย
ก็ได้ได้ขันมอนนะสองคนนะ
ถ้านอนนั้นได้
อันนี้ขันมอนนั้นได้
แบบให้ช่วยกันลองเบิ่งหั้นนะพี่น้อง
ในใส่อยู่ไปเล่นในใส่
ใช้แรงงานเด็กน้อยก็แม่น
เออเอิ้นมาจ้ะ
ไป
อยู่ในใกล้ๆนี่
ไปไปยกข้าวว่าสิมึงบ่เอาบ่ว่าสิ
ขนมมา
ขนมก็ว่าไปโลด
ขอเราไปเล่นใกล้ เล่นกำลังม่วนบ่
บ่นะว่าซั่น
เล่นกำลังม่วน
หมอน่ะบ่ได้อยากเข้ากล้องเด้อ
อืม มายกเข่าแล้วก็มาจังไปไหมสิ
เราเล่นกำลังเล่นเด้บ่อยากเคิกเล่น
กำลังม่วนกำลังม่วน
เออ
กำลังม่วนเราบ่อยากอันนั้น
อันนี้บ่แม่นว่า
ตีดอกเด็กน้อย
แนวนั้นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
ลองเบิ่งซื่อๆเออจริงเฮาก็ยกเองหั้นแหละครับนี่ให้เขาลองเบิ่งซื่อๆ
เอาจริงเขาไปยกเองก็ได้ ว่าเขาสิยกได้บ่
มือมึงจอดมึงบอดนะไทยจอดมาหาเห็นจอดให้มีแนวตอน มันนังการหล่อเฮ็ดขอเมียนเฮ็ดปวกเต็มกระตา
ไป ปอตบอกพื้น
มีแต่รอกจุ่มๆ
บอกพื้นเฮ็ดปวกนะยาคือหยังนี่
ขายบ่
เอ๊ะกิน
อื
ก็เอาไว้ประมาณสามสี่โมงห้าโมงบ่เห็นเพิ่นมาไอ้ถ้าเห็นเบาลาวมาฝากให้เพิ่น
ม
กิน
อ๋อ
คำเลย
หากบ่ได้มีแม่ค้ามาซื้อบ่
ลูก มีหากเขาไม่ได้ขาย
เราจงไว้ให้เราอะ
จงมาให้
จงแม่นให้จักสองจักสามสี่โมเราอะ
อืม
สามสี่โมงห้าโมง
คิดว่าจะเข้ามาเพิ่นว่า
คิดว่าจะมา
อืม
บ่เห็นมา
อืม เบิ่ง
พอดีเต็มแล้วก็ขู่ ขู่อันนี้เต็ม
โอ
มีแต่เราจุม
้
เบิ่งสิเอาไปเบิ่งเด็กน้อยสอง คนนี่เขาสิได้ หมอนี่อยากอายกล้องได้บักจ่อย
เอ๊ะ
แสดงว่ามันออกลายเด้อเนาะเห็ดปวกระบาดเจ้า
เออตอนนั้นพอได้กิน
อืม
ค่อยก็ไปพอหมู่หนึ่งกับลูกกับสาวนี่แหละ
ไปนำกันเบิดบ่เนี่ยไปหากินนะ
ไปกับนี่
ผู้น้อยไผเอาซะ
ไปน้ำกันอายผู้อายเอา
อายมันบ่ อ๋อกินกับแกะกินรถหำคันบ่เป็นหยัง
ไปตุ่มดิ ตุ่ม
ยังบ่เศร้า
เนาะ
โอ้ อายกับน้อง จักไผเป็นอายเป็นน้องดอก
คนเอาผู้ใหญ่เป็นอาย
อ๋อมาพูดสูงๆแล้วบ่
เนาะ
เออเอาเอาเอา
เอาไว้ในเตียงลูก
เอาโอ้ นักบ่ บ่นัก โอ้เก่งอะไรบ่นัก
เดี๋ยวตัวสิไปไส
อย่าพาวอ่ะ
ไปไส สิไปไสพาไปเล่นซะบ่
เพิ่นยังสิถามจ้อย
ที่ไปเล่น
ฮะ
ที่ไปเล่น
พาไปเล่น
ที่พาไปเล่น
เอ อ
จะไปคัดกลัวกำลังเล็กน้อย
ไปเล่น
กระยาเขา
เออไปโลด มันไปโลดมันอยากเล่นกันนี่
คันได้ใส่ยายังบ่
ใส่ยาไปกวดมัน
เพิ่นว่าเป็นหยัง
ทาก็บ่ถือเป็นตุ่ม
เพิ่นว่าเป็นหยังหมอ
เพิ่นว่า เป็นไอ้สัตุ่มไม่สั่งเลย
อีสุกอีไสน่ะบ่หรือแนวใด
เออผู้น้อยว่าเป็นอีสุกอีใสสาวแน่สาว
พยายามให้ลูกอาบน้ำอาบในนี่เด้อ อย่าไปหาลงน้ำขี้ตอกขี้ตม
นี่คือแบบนี้แล้วนี่นี่
น้ำบ่สะอาดนะนะนี่คือหมอนี่นี่
เนาะ
จะไปหาลงอาบน้ำหนองน้ำขุ่นๆน้ำอิหยังหั้นนะ
บ่พยายามแบบอาบน้ำหูสะทูสะบอกสบู่เด้ให้มันสะอาด
อ่า
สบู่หมดเลยยังไม่ได้ซื้อ
มันก็สิ มันก็สิบ่อันนั้น มันก็สิบ่เป็นเด็กน้อยนะเป็นตุ่มเป็นอันนั้นเด้
นี่เลยเหือนหลังนี้หมดเลย
เขาเจ้าเป็นบ่เอาบ่แม่นติดกันจาก
เป็น
เป็นแล้วมันสิติดได้โรคอันนี้นะมันสิติดต่อกันได้
หั้นบ่ซะ มันเป็นโรค ติดต่อ คือว่าแล้วเรา
อันนี้ตุ่มอันนี้หันทับพ่นใส่ยานะเศร้าหะบริพ่นใส่
บ่บางทีเราไปอาบน้ำอาบหยังนำกันนี่นะ
บ่เราไปได้อาบอาบน้ำในเฮือน
เออ ไปลงน้ำห้วยน้ำหนองเล่นน้ำนำกันนี่
บ่เฮาอันนั้นเฮาก็ติด
อันนี้
เด็กน้อย
เอามาเอามาขนม
มันก็ติด
แกะให้เขากินโลด
แก้โรคแก้โรค
มันอยากกินอะไรนางกันก้อยนางอ้อย
ของนางอันเลี้ยวเบิ่งสองเสือสามเสือยามสิเกะ
อ่าดีๆ
แล้วแหละนั่นที่ว่าไปซอยป้าซอยหยังขนข้าวมื้อนั้นน่ะ
เออแล้วแล้ว
เขาเพิ่นแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
เพิ่นให้มาจักสอบบาดนี้
ยังบ่ทันให้
อ๋อ
เพิ่น
สงสัยแบบบัดบ่มีกินพู้นแหล้วเนาะ
ถ้าเพิ่นให้ก็ปะนะหันแหละบัดบ่มีกินเลยจังไปเอาเอ้ยน้อง
ก็บ่มีจากบ้านเพิ่นเนาะ
เออ
ก็แม่นแหละ เฮาบ่มีเหล้ามีหยังเด้
มีแล้ว <laughs> ถ้าเสียมาก็เฮือนน้อยๆแต่เขาสอบนึงยังปะพุ่น
นั่งดีๆห้ามนั่งขัดสมาธิโลด
ยังปะเฮือนหลังนี่
เออ
อื
<coughs>
ม
ปะบอนเฮือนเฮือนผู้ใหญ่
บ่มีไผเข้าโรงเรียนแม่นบ่นี่
เขาสองคน
เขา
หมออ้ายบ่
หมอนี่กับหมอ
นั่นสองคนนั่นเด้
หมอจอย
เออ
หมอนี่ลืมเลย
ลืมมาแล้วเฮ้ยบ่ได้เข้ามาแต่เฮิง
มืออะไรก็ถามไป เขาโรงเรียนแล้วแต่ว่าบ่มีสุดหนังเฮียนใส่เสื้อผ้าธรรมดาไป
มีเออใส่ มีสุดนักเรียน
ก็เราเว้ามือนั่นเด้
<coughs>
ใส่เสื้อผ้าไปธรรมดาฮะ
ใส่เสื้อธรรมดาไป ปึ้มซอกันในครูเอาให้
ถามได้อยู่ไปโรงเรียนได้จักโตแล้ว
เออ
เขียนได้จักโตแล้ว
สุด
ได้เบิดแล้วบ่
โดย
เก่งอยู่จ้ะ
เขียนชื่อเจ้าของได้แล้ว ได้บ่
ยัง
หมอนี่บ่ได้เข้าใจไปถามนะ
เอ้าก็หมอนี่
ข่าวหมอนี่เลยข่าว
หมอ
แม่จะบ่
หมออายเขาไม่ได้ข่าว
อ้ายนี่บ่ได้เข้า
อ้ายเราบ่ได้เข้า
เข้าแต่หมอนี่กับหมอนั่น
คนละว่าหมอนี่กับหมอนั่นเด้
หมอจ้อยกับหมอนี่
อืมอันนี้บ่อยากเข้าบ่
หมอจ้อยกับหมอมาน้อยนี่เขาสองคน
คือบ่ให้เข้าซะหมอนี่ เป็นอะไรบ่อยากเข้าบ่หรืออะไร
ถ้าเขากับเมสิไปหากินหายากับเป็นไปอีกแหละ
โอ้
หมอหมอใหญ่ค่ะ
ผู้ใหญ่นี่ให้เสียสละให้เอาน้อง
เออ เออเอากับบริกุมเพิ่นนั่นแหละไปหากิน
อื
คอยอยู่เพื่อนกับมันนี่ไป
ม ให้ไปหาอยู่หากิน
อ้าวนี่ข้อยสิถามนั่นนี่เด้อ ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนี่น้ำนี่ไปใช้ในไสไปอาบในไส
อาบในก๊อกนี่น้ำ
ก๊อกนี่เนาะ
คือจะมีก๊อกรวมเลย
น้ำ นี่ได้ก๊อก น้ำกินทำไปติ๊กเอา ตักเอา
ไป
อื
ปุ๊
ติ๊กนี่คือไปตักเด้
ในน้อง
ม
แต่เข้าใจ
เอาน้ำกิน
อาบน้ำนี่ใส่สะบอกสบู่อยู่บ่
ใส่หมดเลยสบู่
ได้ อ๋อได้ถูแข้วถูคางกันอยู่บ่แปรงฟันกันอยู่บ่
อย่าไปถาม
บ่ห่ำได้ถูแข้วอยู่
ยาสีฟันยังไม่ได้ซื้อ
อย่าไปถามฮะ
แสดงว่าบ่ได้ถูบ่มียาสีฟัน บ่ได้ถูฮอดแข้ว ต้องเน้นความสะอาดเดะ
อืม
เพราะว่า
ถ้าเป็นโรคแบบนี้นะ
แม่นโรคมันสิบ่ได้มาใกล้เราโรค
โรคผิวหนัง
อืม
ผิวหนัง
พยายามอาบน้ำแบบให้เกลี้ยงบ่ให้อันนั่นเด้นี่คือแข้งขาในลายไปขี้ตมขี้ดิน
อืมลินไปจากอาบน้ำ
นะเด้ นี่แหละบ่อยากอาบน้ำเลยตุ่มมันก็แห้งมักอยู่
สำคัญคือเจ้าต้องพยายามบอกเขาให้เขาอาบน้ำถูสะบอกสบู่ เสื้อผ้านี่ก็
ให้ซัก
ให้ซักมาใส่ตัวเก่าซ้ำๆจักหน่อยเหือกไข้เราออกมันก็เฮ็ดให้เราคันเราหยังหั้นแหละ หรือว่า เสื้อผ้าก็บ่ค่อยมีบ่
นี่ก็บ่ปานใด
มีก็บ่ปานใดพอได้เปลี่ยนอยู่บ่
เพิ่นเอามาให้ เอามาให้พอรู้สุด <laughs> เด็กน้อย
เออ เฮ้ยบ่าวลาวเคยเอาเสื้อผ้าเข้ามาให้บ่เนาะ
บ่บ่เคยบ่เคย
บ่
บ่เคยเนาะ
จะอย่าไปถาม
ลืมลืมคือกัน
โอ้ย
<coughs>
บ่เคยแต่ข่อยนี่เขามาทางเสือเขาว่าจะมาให้อยู่สองชุดสามชุดนางหน่อย ข่อยลืม
อืม
ชุดผู้หญิง
อันนี้ก็เข้าใจพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าเรา
เสื้อผ้าบ่มี
หนึ่งมาเสื้อผ้าบ่มีแล้วก็
ทุกอย่าง
ทุกข์ยากกว่าพื้นแบบยาสะออกสะหัว ยาสีฟืนสีฟันนั่นนี่มันก็สิยุ่งยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเขาบ่มีเงินมีคำ
มีเงินซื้อ
นะ
โดย
มีเงินซื้อ
เอาง่ายๆลูก
เออ เขาสิให้ใช้แบบ เออคือคนในเมืองแน่คืออย่างเฮาเจ้าข่อยนี่มันก็สิยากแน่จักหน้อยพี่น้องเอ้ยแบบนี้
บ่บ่ เนาะแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกหาคนเลี้ยงผู้เดียว
แม่นบ่อ้าย
จักสิหาซื้ออยู่ซื้อกินจักสิหาเงินซื้อหยังบาดขนมขนม
อืม
ซื้อยาสีฟอกสีฟันให้ลูกอีกจักสิไปหาทางไหนเนาะ มื้อหนึ่งจะได้หาได้เท่าไหร่
มื้อหนึ่งถ้าว่าไปมื้อ
เงินเข้าเท่าใดแล้วมื้อนี้
มื้อหมู่หันได้เป็นแสนถ้าไปแต่เช้าแสนป้ายพุ่นนะ
สิบสี่พัน เออ
ไปเบิดคู่คนนี่บ่
ถ้าไป เออ
เออ
ไปหมดทุกคน
<coughs>
มื้อนี้เขาไปสวย
แสนไป
ไปสวยแล้วมื้อนี้ได้หก
ก็ดีได้คันเฮามีรายได้เข้ามื้อละแสนปลายนี่
ถือว่า
แบบได้
แสนปลาย
โอเคเลย
ไปหาคู่มื้อหั้นนะ
ก็ได้
เนาะ
ถ้าไป กับลูก
เนาะนางก้อยก้อยหรืออ้อยก็คนนี้
ก้อย
ก้อย แซ่บบ่ก้อย ก้อยเอ้ย
แซ่บบ่เพิ่นถาม
ลุงถามน่ะได้ยินอยู่บ่แซ่บบ่ ลุงเด้อนี่เอิ้นลุงเด้อ
ตกยามเย็น
เด็กน้อยหลายเนาะนั่น
ไปหาเก็บกาแฟโว้ยเศร้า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 
ไป
หันเละหมออายเขาบ่ให้ไป
อยากไป อยากไปเก็บกาแฟ
เอออายเขาบ่ให้ไป
บ้านพ่อหมอ
มีบ่มีหมู่บ่
คนในบ้านนี่ยังบ่ทันไปเขายังบ่ทันขึ้นมาเอาบอลมาคอยเก็บปีนะเขาอยากได้
เออ โดยโดย <coughs> เขาติดต่อมาบ่
เขาติดต่อหาแล้ว
เริ่มแล้วเนาะจะน้อยนี่เนาะ
เริ่มแล้วมันเริ่มสุก
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยนะเข้าหน้าหนาวแล้วเก็บกาแฟแล้วเนาะ เมืองปากช่องแดนหนาวแขวงจำปาสักพู้นแหละ
เออ
ไปคันมีหมู่ก็
สองเลยนะ
คันมีหมู่มีพี่น้องก็ไปนำได้อยู่ดอกแบบฝากน้ำเอื้อยน้ำน้องเด้
คอยหัน เขาไม่อยากเอาไปแล้ว
โตเก็บได้บ่อ้าย
ลูกคอยนี่เนาะ
มื้อละจักโล
คอยยันปอดมันขึ้นนี่หน่อยๆเย็นนี่ได
เนาะ
เย็นสมับ
คือว่าโลละ สามพัน กีบผู้ใด
มันโลตั้งสี่พัน
โอ้ยแม่แล้วมันมันเย็นนะ
มื้อละสิบโล
หกสิบโล
เออมื้อละหกสิบโล
ก็ได้
ได้เงินได้คันว่าหาไป หาไปได้
บ่บ่พูดถึงค่ะเจ้าบ่ไปแบบว่าคันมีมีพี่มีน้องมีเอื้อยน้องมันก็ผากนำแบบนี้นะก็ไปได้อยู่ เอื้อยน้องไปนำได้ฝากเขาแบบนี้
มื้อละ หกสิบโลโลละ สามพัน กีบมาบวกเอาพี่น้องเอ้ย
เป็นห่วงลูกบ่
เป็น
<coughs>
อยากไปให้แหละน้ำป่ามันยังพุ่นอยากโทรหา
อืม เออก็
เขาบอกให้ไป
ก็สิบ่เป็นหยังมันเป็นป่าเนาะ
เออ
เอื้อยน้องเขาเจ้าเองหั้นเด้
ไปนอนกับเราเองนั่นแหละ
เอื้อยน้องพ่อ เอื้อยน้องพ่อบ่
อย่าพาทิ่มบักหำ
เออไปเออ
ไว้ทิ่มสะทรายเด้อขยงขยะเด้อ
ไม่สิจุดเด้อ
เอาไว้จุดหน่วยเผาจบเจือไปทิ่มจบเจือ ไฟเละเบิดแหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เด็กน้อยเขากำลังติดเล่นติดหมู่
เขากำลังม่วน
อ่า ซื้อหยังก็ว่านี่ลืมซื้ออีกแล้ว
น้อย
น้ำน้อยแซ่บตินะ อย่างเงี้ยจึงดึงน้ำน้องกันมากินอีก
แกะเอาใหม่ติ
แกเอาใหม่เลยแหละเฮ้ย
เอามาลูก แกเอามาไปเลย
แกเขาใหม่เลย
นี่ยังทางหน้าได้ยังเอ้ยน้องสิไปซอยทางหน้าเฮือนสุด
เข้านะบ่
พูดโดย
อืม
สิซอยเฮือนหลัง เฮือนนอก พูนบอนคอยลง สิไปซอย
ค่อยลงผู้บ่
โดยหน้าเขาหลัง
อืม
สิไปซอยพ่อใหญ่
มีแต่เอื้อยน้องเนาะเจ้านี่มีเบิดเบิดมาในบ้านมีแต่เอื้อยน้องเจ้า
ว่าสิไปซอย เอ้ยน้องสันจำซอยเล่านะ
อืม
ไปเลยนะไป
ไปใส่ห่ำ
ไปเล่นเลย
โอ้ หมอนี่สิตามฮอดกล้องบาดนี่ สิกินน้ำบ่น่ะ
ขุดกิโล
หรือล้างมือ
กิน
กินนะ
ขุดจิหล่อนี่ของไผของมันบ่
ของไฟของมัน
โอ
วันนี้ได้
้ จักพันบ่นี่
เท่าไหร่เป็ดพัน
อืมได้แปดพัน
หมอหมออายหันใดอายกกหันใดสะหก
นั่งลงมึงครับนั่งลงเออ
อ่ะ
น้อยกกได้ยี่สิบหกได้หลายกว่าหมู่เนาะ สมก็เป็นอ้ายอยู่หมอน่ะได้ยี่สิบหกพันกีบ
ถ้าไปแต่เสามันได้เลยมือ สี่ห้าสิบหมออายกก
อืม โอ้ มันก็ขุดเก่งเนาะ
ถือว่าเก่งได้หาเงินได้มือละสี่ห้าสิบ
อ่ะ
อ่ะ
พุทธิโล ตัวสามโตพันหนึ่ง
สามโตพันพี่น้องเอ้ย
สามตัวค่ะ
ได้จากโต
มีแต่ แม่ไข่เลยกันไข่
แม่ที่รอนะมันแสบเลยได้มันมัน
แม่น <coughs>
ถ้าขุดแถวห้วยนี่จิรอตัวน้อย อันนี้ขุดขุด ไกลทางมาพุ่นเลย
พวกยัง
ดอน
ย่างไว้ผู้บ่
อย่าง
ไปขุดอยู่ดอนนะผู้
เลย
นอนดีนอนกินแล้วบัด
นอนละบาดนี่ฮะ ตามสบายโลด
เมื่อยเมื่อยนั่งกินนอนกิน
นี่แหละแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าในใด
เมื่อยบ่
กินกับดิน
นั่นแหละ
บ่
วิถีชีวิตบ้านๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
นึกว่ากินกับดิน
เสื้อผ้าหน้าแพรนี่เวลานอนเขาก็ใส่นอนนำมันสิเป็นแนวนั้น
คือถึงหน่อยบ้านนอกเลย
แม่นเด็กน้อยบ้านนอกเป็นแบบนั้น
แต่เด็กน้อยมันนอกมันแบบนี้เนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ย <coughs> เฮาสิไปให้แบบว่าเขาสะอาดสะอ้านคือคนในเมืองกับ ผู้มีเงินน่ะมันยากเด้ ต้องได้ฝึกฝน ต้องได้บอกต้องได้โอ้โหปรับปรุงหลายอย่าง
แต่อยู่หุ่นกับลูกข่อยได้สี่เดือน พาน้องไปใส่เบ็ดมันมีเสเด้ หวยหน่อย เขาก็โป้งปะถ้าว่า คนมันกำลังความเนาะ
อืม
คอยดำนา
ย่านตกน้ำเลยเนาะ
เออดำนาฮอดแล้วสี่ห้าโมงแล้วขึ้นแต่ดำนา ดีแล้วบ่กิ่งลงน้ำถ้ากิ่งหันสาวนี่ฮะตาย
อืม อะไรอะไร
ผู้ใดคนใด
กันนี่ดินี่นอนอยู่ในอู่แล้วก็
นี่ สาว
อ๋อ
สีอยู่ในอู่ เจ้าคือกะปะสะ
เหมาะ
ตายโลด
เจ้าบ่คิดบ่
คอย
มันบ่ฮู้จักความเด้
คอยดำนาคอยนึกว่าใครอยู่ในเฮือน
อ่า
ไม่จักว่าพาน้องไปใส่เบ็ด
อ๋อ ผู้ลูกนี่บ่เอาไปนำนะ
ลูกได้แล้วไปผู้
โอ้
ไอ้จอยหาไปอุ้มน้องไป
อืม
เพราะช่วงนั้นฝนตกมันลินตลอดมันมีอย่างจุด เด้
ดีบุญยังมีแล้วค่ะแม่นคานลงน้ำแล้วโอ้ย
แต่ตายลูกน้ำไม่ได้แล้วค่ะต้นหน้า
อืม <coughs>
อาเมียนเด้อแม่จูเด้อ
บ่จักแนวเห็ดอยู่เลย น้ำก็น้ำเจ
โอ้ยโอ้ยฉันจะเจ็บ
ไอ้ช่างเองแหละ
หาหยังบาดนี่ คือฝนสิตกมานี่เนาะ
เออ
นะขอยามันบ่เหลืออีกเลย ตกกูมือกูวิน
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้ อ่าจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะก็มาเบิ่งมาชม
โดย
เกิดความเมตตาสงสารพวกเขาเนาะอยากช่วยเหลือพวกเขาเข้ามาเพิ่มเติมก็ เนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางบ่าวลาวก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะเรื่อง ความอยู่ความกินแล้วก็ของกินของใช้เสื้อผ้าหน้าแพร
เสื้อผ้า
บ่อนอยู่บ่อนเซาก็โอ้ คือจากที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็เนาะทนอยู่ไปเราก็ถึงได้มันบ่มีบ่อนอยู่แล้วมันสุดแล้วนะ ก็อยู่ไป ตามมีตามเกิดเนาะสาวนวลเนาะ
โดย
ในใจก็อยากได้แบบเป็นที่เป็นทางของเจ้าของพุ่นแหละไปอยู่กับลูกกับเต้าหั้นนะให้มันแบบ ให้มันใหญ่มันกว้างกว่านี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้มันโอ้ สามารถอยู่ในเตาอบได้นี่หากยามหนาวจะน้อยนี่สิอุ่นอยู่ดอกอยู่แบบนี้นะ
โดย
หน้าร้อนน่ะตี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หอน
แล้วก็อยู่ไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดในใดมันเลือกบ่ได้เนาะนี่นะ อยู่กัน
ไป
ลูกก็ห้าคนแม่คนหนึ่งเป็นหกแหละนี่นอน
นอนคืนก็เต็งกัน
อัดกันอยู่นี่ เต็งกัน
<laughs> ปิดกันแน่นอน <laughs> เต็งกัน
พลิกคิงก็บ่ได้นะเนาะติงคิงก็บ่ได้นะ
ปิดคิงก็ได้
นอนท่าได้มันสิท่านั่นโลดนะนี่นะนี่ มันอยู่บนเสาเพิ่นก็ดี เนาะ จักอิหยังอยู่ไสโลดพี่น้องเอ้ย น้ำในฟืนไฟก็จักอยู่ในไสโลด บ่มีฮอดโซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์ใช้อยู่บ่จักนี่
อืม บ่มี
บ่มี อืมบ่มีพี่ชังเลย เนาะสู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้ อ่าบัดนี้ก็ให้อ่ารับและนางก้อยให้ขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทั้งฝั่งไทย เด้อเพิ่นชื่อว่า
โดย
อ่าเจ้ซ้อนกิน เนาะ
เดนอุดร
เจอุดร
หนึ่งว่าเจสันกินเดนอุดร
บ่แม่นเจ้ซ้อนกิน เจ้ซ้อนกินแนนอุดร
เออแน่อุดร
จังหวัดร้อยเอ็ด <coughs> อ่ะน้องมือขึ้น เจ้ซ้อนกิน เว้า
ขอขอบมกขอบใจเด้อเจ
เจ้ซ้อนกิน
เจซอนกินให้อยู่ดีมีแห้ง
แนนอุดร จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
อ่ะเว้าไป
สาธุให้อยู่ดีมีแห้งครบเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีเด้อ ให้เจ้าลำให้เจ้ารวยตลอดปลอดภัยสาธุ
โดย โดยเพราะมันเป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นนะเพิ่นก็ อ่าบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยเราก็ช่วยไปตามกำลังศรัทธาของเราหั้นนะ
โดย
เนาะช่วยส่ำนี้ก็ สาธุแล้วเนาะ เพราะว่า เราก็บ่มีกว่าสิหาได้ส่ำนี้ก็โห มื้อหนึ่งหาบ่ได้ได้เด้อส่ำนี้ แม่นบ่สาวนวล
โดย
จักมื้อจังสิจังสิได้ข้าวสารส่ำนี้ไปหา
ก็หาลูก
<coughs> ยี่สิบห้าโล โอเคเนาะจบคลิปส่ำนี้แหละ
ลูกเราตื่นนะเด็กบัดนี้
อ่ะสำบายดีบ่ครับสาวนวลสบายดี
สบายด
สบายดี
ี
โดยโดยโดยสบายดี